สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำไฟล์เทมเพลต Lower Third Social Media เวอร์ชันที่ 10 นะครับ รูปแบบของเวอร์ชันที่ 10 นี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 16 แพลตฟอร์มเหมือนเดิมครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขตั้งค่าได้เองทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ขนาดสีต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจไฟล์เทมเพลตเวอร์ชันนี้ครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ยมันแก้ไขอะไรได้บ้างแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับก่อนอื่นถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลิงก์โหลดจากผมไปแล้วนะครับเพื่อนๆทำการแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ พอแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ได้เลยนะแล้วก็มาถึงเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องติดตั้งฟอนต์นี้ก่อนก็ได้นะฟอนต์คณิตนะถ้าเกิดใครมีแล้วก็ไม่ต้องโหลดนะแต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีฟอนต์ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆดับเบิลคลิกที่ลิงก์ตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดฟอนต์ติดตั้งให้เรียบร้อยนะแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะก็ตัวอย่างไฟล์นี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 16 แพลตฟอร์มอยู่ในไฟล์เทมเพลตนี้ตัวเดียวนะเพื่อนๆสามารถเปิดปิดในตัวนี้ได้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครเลือกแบบที่มีไม่ถึง 16 แพลตฟอร์มเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องลากไฟล์เทมเพลตนี้แต่ละตัวเนี่ยเข้าไปที่โปรแกรมทุกตัวนะแต่ถ้าเกิดไฟล์นี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด 16 แพลตฟอร์มอยู่ในนี้ไฟล์เดียวนะเราก็จะลากแค่ไฟล์เดียวนะให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะพอมาที่โปรแกรม Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนๆมาที่แถบกราฟิกด้านบนนะเปิดมาแล้วก็ไปเปิดไฟล์ที่เพื่อนๆโหลดมาเมื่อกี้นี้นะก็ให้เพื่อนๆทำการลากไฟล์นี้ครับเข้ามาที่แถบ Essential Graphic ตรงนี้ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครเลือกแบบที่ไม่ใช่ 16 แพลตฟอร์มเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องดึงไอตัวอย่างเงี้ยเข้ามาทีละตัวนะแต่ถ้าเกิดใครเลือก 16 แพลตฟอร์มเนี่ยก็ดึงเข้ามาตัวเดียวเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยมันมีครบอยู่ในนี้หมดแล้วนะแล้วเราก็มาหาไฟล์ของเราที่เราลากลงมาถ้าเกิดเพื่อนๆหายากเนี่ยเพื่อนๆลองพิมพ์ไปในช่องค้นหาก็ได้นะก็พิมพ์ชื่อช่องผมไปก็ได้นะจริงๆแล้วก็คือไฟล์นี้นะ Social Media V10 ก็คือวิธีการใช้งานเนี่ยก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลยนะไฟล์นี้เป็นไฟล์ 4K นะครับเพื่อนๆใช้ได้ในโปรเจกต์ตั้งแต่ Full HD ก็ได้ 2K 4K 5K 6K เนี่ยได้หมดนะแต่ถ้าเกิดใครใช้โปรเจกต์ที่ไม่ใช่ 4K เนี่ยเพื่อนๆกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตของเราเนี่ยที่เราลากลงมาเนี่ยคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size กันนะมันก็จะทำให้ขนาดของไฟล์เทมเพลตนี้เนี่ยเท่ากับโปรเจกต์ของเรานะถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้โปรเจกต์ที่เป็น 4K นะอย่างเช่นใครใช้โปรเจกต์ที่เป็น 1080 เนี่ยลากลงมาที่ไทม์ไลน์แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคลิกขวาแล้วก็เลือก set to frame size ก่อนนะแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมเปิดมาที่โปรเจกต์ 4K นะผมก็เลยไม่ต้องคลิกขวา ผมก็เลยไม่ต้องเลือกตัวนี้นะวิธีการปรับแก้ไขนะครับก็คือให้เพื่อนๆครับกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้า edit นะครับก่อนอื่นมาถึงเนี่ยเพื่อนๆเปิดตรงนี้เลยก็ได้นะแพลตฟอร์มเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้เพื่อนๆอยากได้อะไรแต่ถ้าเกิดเราอยากได้อะไรเนี่ยเราก็ต้องปิดอีกตัวหนึ่งก่อนนะอย่างเช่นถ้าเกิดเราอยากได้ IG เนี่ยเราต้องปิด Facebook ก่อนแล้วเราค่อยเปิด IG นะอย่างนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น YouTube ก่อนละกันแล้วก็พับตรงนี้ไปแล้วก็จะมาเปลี่ยนข้อความก็ได้นะผมก็จะเปลี่ยนแค่นี้ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ผมจะใช้ฟอนต์นี้แล้วก็ขนาดผมจะเอาขนาดใหญ่นิดนึงแล้วก็ปรับตำแหน่ง ให้เรียบร้อย สวยงามแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีเขียนคำว่าความห่างเพื่อนๆสามารถปรับได้ ความห่างตัวอักษรแต่ละตัวนั่นแหละแล้วก็สีข้อความเพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนได้นะถ้าเกิดอยากได้สีเดียวกับตัวโลโก้เนี่ยก็เปลี่ยนได้เห็นไหมแต่ผมจะใช้สีดำแล้วกัน แล้วก็ขนาดกรอบนี่ครับนี่ขนาดกรอบเพื่อนๆสามารถปรับได้ขนาดกรอบจะกว้างใหญ่ขนาดไหนก็สามารถเลื่อนได้แล้วก็สีกรอบเนี่ยก็คือสีไอตัว background สีขาวเนี่ยแหละเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้นะถ้าเกิดอยากได้สีเดียวกับตัวโลโก้เลยก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนข้อความเป็นสีขาว ก็ได้นี่ครับเห็นไหมสวยงามแล้วก็แสงโลโก้เนี่ยโลโก้บางตัวเนี่ยแสงมันอาจจะไม่ออกนะครับสมมุติถ้าเกิดผมเปลี่ยนโลโก้เป็น Facebook อ่ะเนี่ยครับมันจะมีแสงโค้งๆตรงเนี้ยเพื่อนๆสามารถปรับได้อ่ะก็ลองดูครับว่าแสงตำแหน่งแสงเนี่ยครับลองเลื่อนดูครับใครอยากได้หรือใครไม่อยากได้ถ้าเกิดใครไม่อยากได้เนี่ยก็เลื่อนออกไปแค่นั้นเองเนี่ยครับโอเคแล้ว เห็นไหมแสงไม่มีบางตัวมันก็ขึ้นบางตัวมันไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันอยู่ที่สีของตัวโลโก้ด้วยนะหรือเราจะปรับความสว่างของแสงก็ได้นะ นี่ครับ ลองปรับดูใครอยากได้สว่างมากสว่างน้อย หรือถ้าเกิดใครไม่อยากได้ก็เลื่อนออก แค่นั้นเองอ่ะสมมุติตัวนี้เนี่ยผมเลื่อนออกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมปรับสี background แล้วก็สีข้อความเป็นสีดำสมมุติผมปรับ Twitter ได้เรียบร้อยแล้วผมก็จะย่อลงวิธีการย่อก็คือกดที่ตัว motion ครับแล้วทำการย่อ แค่นี้เองแล้วเราก็วางตามตำแหน่งที่เราต้องการกด play ฟึบเห็นไหม สวยงามแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มแพลตฟอร์มเข้าไปเราก็กดปุ่ม Alt ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะแล้วก็ดึงขึ้นอีกตัวหนึ่งอย่างนี้แล้วเราก็มาทำการเลื่อนตรงนี้ขึ้นแกน Y แล้วเราก็มากดปิด Twitter แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น Facebook แค่นี้เองครับง่ายดาย แล้วก็ตัวเทมเพลตเวอร์ชันนี้เนี่ยสามารถยืดได้หมดเลยนะยืดหดได้หมดเพื่อนๆจะยืดขนาดไหนก็ยืดได้ตัว transition เนี่ยมันก็ยังคงอยู่ที่เดิมเสมอนี่ครับเห็นไหมจะยืดขนาดไหนจะหดขนาดไหนได้หมดนี่สวยงามก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเทมเพลต Lower Third Social Media เวอร์ชันที่ 10 นะ 16 แพลตฟอร์มถ้าเกิดใครสนใจไฟล์เทมเพลตเวอร์ชันนี้ครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ